เกือบเจ็ดปีที่ได้ทำหน้าที่เป็นข้าราชการครู วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว อนุชิตไม่เหมาะกับการเป็นข้าราชการครูแล้วครับ อ่านให้จบกันก่อนนะ และจะเข้าใจอนุชิตมากขึ้นครับ เกือบเจ็ดปีที่ได้ทำหน้าที่เป็นข้าราชการครู วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว อนุชิตจะปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครู ณ ที่แห่งนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้น ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ การตัดสินใจครั้งนี้ อนุชิตคิดมันมานานมาก คนสนิทชิดเชื้อ คนใกล้ตัว จะรู้ดีว่าอนุชิตอยากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนขนาดไหน แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่าง จังหวะ โอกาส ไม่เป็นใจสักรอบ จนครั้งนี้ ทุกอย่างค่อนข้างปูทาง จบป.โท ตามเวลาที่หวัง ขออนุญาตครอบครัวในการลาออกจากราชการก็สมหวัง ทำเอกสารยื่นวีซ่า ผลตรวจสุขภาพ จนกระทั่งการรอผลวีซ่า แม้กระทั่งเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ทรมาน ทุกอย่างก็ราบรื่นหมด คืออนุชิตไม่สนุกกับการสอนหนังสือแล้วครับ ยิ่งช่วงปีนี้เป็นปีที่กลับไปทบทวนตัวเอง เวลาอยู่ห้องคนเดียวบ่อยมาก ว่าเราไม่เหมือนเดิม เราไม่สนุกกับการสอน ไม่เหมือนก่อน เราไม่ enjoy แล้ว อีกทั้งเหนื่อยหน่ายกับระบบที่ต้องก้มหัวทำตาม เรียกร้องอะไรเบาๆ เขาก็แทบไม่สนใจ ต้องเล่นใหญ่ใจโตตลอด ทุกคนก็คงเห็นความแรงของเรา เวลา complain ในโรงเรียนลงโซเชียล เราเบื่อที่เราตั้งใจสอน เราพยายามสอน แต่ผลประเมินเงินเดือนครั้งหนึ่งของเราออกมาน้อยจนน่าเกลียด เราได้ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโคตรแย่ บันทึกขอดูคะแนนก็ไม่ให้ดู ก็ได้มาแต่นั่งคิดทบทวน บทบาทการเป็นครูของเรา มันต่างกับคนที่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเชียวหรือ การสอนไม่ดีขนาดนั้นเลยหรือ มันฝังใจเรามาก และมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราบอกตัวเองเสมอว่า ถ้ามีโอกาสลาออก เราจะออกเท่านั้น เราพอแล้วกับระบบนี้ แล้วเราก็เบื่อที่ต้องเมคเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผนการสอน พี แอล ซี แผนพอเพียง พี เอ วิจัย เอส เอ อาร์ บลาบลาบลา เรารู้สึกว่าเสียเวลาและเปล่าประโยชน์ เป็นความรู้สึกจากเราเอง ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ และอีกอย่างที่เป็นจุดพีคสุด เราคิดว่าเป็นนิสัยของเราที่ไม่ชอบเห็นอะไรที่มันไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เรื่องที่แรงมากๆและฝังใจสุดๆ คือวันที่เราจับโจรในคราบครู ได้ว่าโกงเงินนักเรียน ห้าหมื่น บาท ตอนนั้นเราทำเรื่องคนเดียวเงียบๆ มีคนให้การสนับสนุนเราเพียงไม่กี่คน และพอหลักฐานชัดเจน จับได้คาหนังคาเขา มีคนคนหนึ่งบอกว่าเราทำเกินไป เรากำลังจะฆ่าเขา เพียงแค่เราบีบมือ เขาก็ตายคามือเราแล้ว คำถามที่เราถามกลับไปคือ แล้วก่อนหน้านี้ที่เขาค่อยๆเอามีดบาดเราทีละนิดทีละนิด แต่เราก็ทนพิษบาดแผลได้ ตอนนั้นใครสนใจเราเหรอ แล้วนักเรียนที่ถูกกระทำคุณไม่ห่วง ไม่เห็นใจเขาบ้างเหรอ และความพีคสุดคือ โทษนางแค่ลดเงินเดือนสามเดือนเท่านั้น ทั้งๆที่ควรโดนให้ออกจากราชการไหม ตอนนั้นช่วงที่ทำเรื่องคือแบบเครียด เพราะเพื่อนรอบข้างที่รู้เรื่องก็กลัวชีวิตเราจะไม่ปลอดภัย ไม่โอเคสุดๆ แบบถึงขั้นส่งอีเมลไปให้เพื่อนสนิท บอกว่าถ้าเกิดเราตาย ช่วยสานต่อเรื่องนี้ให้ด้วย สุดท้ายได้แต่มานั่งบอกกับตัวเองว่า ขอเหอะ ขอวันหนึ่ง ไทม์มิ่งชีวิตสวยๆ จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับระบบนี้อีกเลย พอแล้ว พอกันที ก็นั่นแหละระบบที่มันไม่โอเค ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต ก็ขอถอยออกมาดีกว่า จากที่มีความสุขกับการสอน มีความสุขเวลาอยู่กับนักเรียน เหลือแค่มีความสุขเวลาอยู่เล่นนอกเวลากับนักเรียนอย่างเดียว ดังนั้นควรเปิดทางให้คนที่อยากเป็นข้าราชการครูจริงๆ และยอมรับระบบนี้ได้ ได้เข้ามาเป็นครูแทนเราดีกว่า ส่วนตัวเราก็ไปเดินตามความฝัน ตามที่เราวางไว้ บ๊ายบายครับ ข้าราชการครู